สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการสามนาทีกับอัยการแผ่นดิน วันนี้ผมจะมาพูดถึงกรณีที่พนักงานอัยการมีส่วนร่วมในการให้ความคุ้มครองเด็กที่ถูกทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัว มีกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งพนักงานอัยการได้รับแจ้งเหตุว่ามีกรณีเด็กซึ่งอายุประมาณ สิบ ปีได้ถูกทารุณกรรมโดยบิดา ซึ่งมีข้อเท็จจริงว่าทุกๆวันบิดาจะสั่งให้เด็กดังกล่าว ตื่นแต่เช้าประมาณตีห้าเพื่อที่จะออกไปวิ่ง ทั้งนี้หากเด็กคนดังกล่าววิ่งไม่ได้ตามที่บิดาสั่ง บิดาก็จะใช้วัตถุคล้ายเข็มขัดหรือเป็นไม้เฆี่ยนตีไปบริเวณที่หลังของเด็ก ในวันที่มีการประชุมได้มีการลงมติให้มีการช่วยเหลือเด็กโดยทันที ซึ่งพนักงานอัยการนั้นได้มีความเห็นว่าเด็กดังกล่าวได้ถูกทารุณกรรม จึงเห็นสมควรที่จะให้มีการแยกเด็กออกจากบิดา ซึ่งเป็นผู้กระทำโดยทารุณกรรมโดยทันที และแจ้งให้พนักงานอัยการช่วยยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งในระหว่างที่พนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กได้พบกับพนักงานอัยการนั้น ได้ทราบว่าบิดาของเด็กยังมีการคุกคามเพื่อที่จะนำตัวเด็กกลับไปอยู่ด้วย ซึ่งเป็นเหตุที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเด็กอีก พนักงานอัยการจึงได้ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามไม่ให้บิดาดังกล่าวนั้นกระทำทารุณกรรมต่อเด็กอีก ทั้งนี้เมื่อบิดาดังกล่าวนั้นได้กระทำในพฤติการที่น่าจะก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวต่อเด็กอีก ทางพนักงานอัยการจึงได้ขอให้ศาลออกหมายจับโดยมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานตำรวจไปจับกุมบิดาดังกล่าวมา เพื่อมีคำสั่งห้ามไม่ให้ดำเนินการกระทำการดังกล่าวอีก ผมจึงอยากจะขอรณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ หากพบเห็นเด็กที่ถูกทารุณกรรม ท่านสามารถให้ความช่วยเหลือเด็กได้ โดยแจ้งที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีใกล้บ้านท่าน หรือแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ หรือแจ้งเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง หรือแจ้งทางบ้านพักเด็ก เพื่อให้มีการช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กต่อไปครับ